ค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะพญาหงส์และพญามังกรค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะย่ากับณเดชน์นะคะได้มาแต่งตัวสวยๆค่ะสำหรับ
โอ้
ICONSIAM Eternal Prosperity ดีใจมากๆ
ใช่
รู้สึกว่าโชว์ปีนี้แบบอลังการทั้งมังกรและหงส์ก็มีแบบการแสดงยิ่งใหญ่มากๆ ใครที่ผ่านมาแถวนี้อยากให้แวะมาดูกัน
ใช่
มี inner ความเป็น Chinese เข้ามาเลยไหมคะบนแต่งตัว
รู้สึกว่าวันนี้เราต้องแบบ embody ความสง่างามค่ะก็พยายามสุดๆแล้วค่ะ
อ๋อ เออพี่แบร์เป็นไงคะน่าจะแต่งจีนบ่อยๆอุ้ย
ครับตะลึงในความสวยครับ กับเครื่องทรงที่สวยงามนี่มูลค่าแบบว่า
อ่า
เรียกว่าทองคำหลายหลายสิบกิโลหลายร้อยกิโลเลยนะครับที่แบบว่าอยู่บนตัวพวกเราด้วยอะไรเงี้ยถือว่าเป
อ๋อ ว่าค่ะเป็น็มา
นสิริมงคลเฉลิมฉลองเทศกาลปีนี้อะไรเงี้ยครับ ครับสนุกดีครับสนุกได้มีโอกาสได้เชิดสิงเชิดมังกร
อ่า
นะครับผมมังกรที่ยาว150เมตรแล้วก็เป็นมังกรที่ออกแบบมาให้พัดเอาความร่ำรวยเงินทองเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นแบบใบพัดอะไรเงี้ย
สาธุ
เมื่อกี้ระหว่างโจก็ขอพรอะไรยังไงไหม
เออ ครับ
อุ้ยต้องขอพรเหรอ
ไม่ขอ
<laughs> อ่าลืมเลย แล้ว
เอาใหม่
เอ
ฮะ
อเอามาใหม่ อ่ะไอ้อวยพรตรุษจีนแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับผม ได้เลยครับ
อืม
ค่ะก็ <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะขอให้ตรุษจีนปีนี้นะคะแบบได้อยู่กับครอบครัวได้ความเฮงๆรวยๆประสบความสำเร็จกันทุกท่านเลยค่ะ
ครับผมก็ใครที่หวังอะไรไว้นะครับผมฝันอะไรไว้ก็ขอให้สมหวังสมดังที่ฝันไว้นะครับแล้วก็พวกเราสองคนเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในช่วงเวลาตรุษจีนปีนี้ครับ
เย่อ่ะเป็นการออกงานในคู่ในรอบหลายเดือน
ใช่ตั้งแต่ปีที่แล้ว
กันนะ
น่าจะนี่จะ
Yeah
แฟนจีนเออ
เป็นงานแรก เป็นงานแรกเลยที่ได้มาทำงานด้วยกัน
ถ้าถือว่าเป็นงานสิริมงคล
งานสิริมงคล
แฟน เออแฟนๆก็ใจฟูได้เห็นอีเวนต์คู่สัก
ครับผมดีครับดี
จ้างได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ไม่มีว้าว
<laughs> ติดที่คิวใครไม่ว่าง เออว่าง
ว่างเสมอครับผม
เอออ่ะวาเลนไทน์นี้วางแผนยังไงบ้างเพราะเราเหมือนอีกหนึ่งคู่ที่เหมือนแฟนๆรอดู moment แบบวาเลนไทน์ของคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมมาทำงานถ่ายละคร
หนูก็ทำงานค่ะ
อืม
ถ่ายละคร แต่ก็เดี๋ยวกลับมาจากละครก็เดี๋ยวว่ากันอีกที
มีเตรียมอะไรไหมมาพี่แบร์
ก็แบบนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วครับ
อ่า <laughs> พี่ย่ามีอะไรไหมในหัวไหมคะ
รู้สึกว่าวาเลนไทน์มาไวจังปีนี้
เออ
ก็จริงๆแค่ทำงานค่ะ
อืม เสร็จกี่โมงเสร็จกี่โมง
เจอกันนะคะวันนั้นน่ะ
เอออุ๊ย
เอ
<laughs>
อ อันนี้บอกแบบอ้อม
หลังงานเรามี
คะ
เลิกงานกี่โมงวันนั้นอ่ะ
ไม่รู
โอ้ไม่รู้พี่แบร์เลิกงานกี่โมงวันนั้นอ่ะ
้
ครับ
4 ทุ่ม
อ่ารู้ด้วย
อ่าอันรู้
ถ่าย
รู้เขาถ่าย
ด้วย
ละคร
ละครไงค่ะ
อ๋อ จริงจริง
ขอดอกไม้
จริงจริง เออ
เออ เป็นดอกอะไรดีคะ
ได้
อะไรก็ได้
request ไหม
อะไรก็ได้
จริงๆพี่ย่าคาดหวังไหมเพราะว่าพี่แบร์เขาแบบ
จัดใหญ่ตลอดเลย
มีเซอร์ แต่ตลอด
ไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะมันก็จริงๆ Valentine's มันก็เป็นแค่วันวันหนึ่งค่ะอือฮึ
อืม
ซึ่งเป็นวันพิเศษด้วย
สายตาเราคาดหวังมากอะ
พี่แบร์ล่ะคะกดดันไหมเขากดดันไหม
ไม่คือไม่กดดันไม่กดดันเพราะว่าจริงๆเราก็ อยู่ด้วยกันทุกวันอะมันจริงมันก็ ทุกวันก็เป็นวันวาเลนไทน์ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ว่าอาจจะเป็นโอกาสพิเศษที่เราสามารถแสดงความรักให้กับคนที่เรารักได้เช่นกันอะไรประมาณนี้ครับ
อืม กดดันไหมแฟนๆคาดหวังรอดู moment เราอ่ะ
ไม่กดดันไม่กดดันแฟนๆก็อย่ากดดันพวกเราสิโดยเฉพาะพี่ๆนักข่าวเนี่ย
อ่าเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
อ๋อ
ลุ้นไงว่าปีนี้
เออ
อารอดูรอดูรอดู
จะอะไร
เออดูอ่ะถามถึงเมื่อวานที่โดนตกลงใครตกใครคะกับน้องเกล
อ๋อ
เออ
น่ารักมากเลยแค่14โลเอง
เออ แค่ 14 โล
ปวดแขน
แบบน่ารักมากน่ารักมากย่าไม่เคยเล่นกับเด็กนานขนาดนี้มาก่อนในชีวิตแบบ
ไม่เมื่อยเลยใช่ไหมคะย่าเออ
เออ
รู้สึกว่า2ชั่วโมงหายไปแบบนี้เลยแบบอ้าวดูนาฬิกาอีกทีโอ้
อืม
ผ่านไปไวมากน้องน่ารักมาก
ก็คือถ่ายรายการจบไม่กลับเล่นกับน้อง
ไม่กลับใช่แล้วก็แบบตลกมากตอนที่เหมือนแบบแม่ก็แบบบอกว่าโอเคเดี๋ยวไปทำฟันแล้วนะย่าก็หันไปบอกน้องเกลว่าแบบพี่ย่าต้องไปแล้วนะแล้วน้องก็แบบว่า
เออ
อืม
ยังไม่ให้ไป
ไม่ให้ไป
ไม่ไป
ตอนแรกเขา
เรียกว่า
ตอนแรกเขามี
น่ารักมาก
เออ
ตอนอุ้มคือไม่รู้เลยใช่ไหมว่าน้ำหนักเท่าไหร่
รู้สิ
รู้แล้ว
แต่ไม่หนักเลย
หนักสิ
<laughs> หน้าเราเหมือนไม่หนัก
ตอนนี้แขนเป็นไงตอนนี้
หนักมาก แบบทำอย่างนี้แล้วแบบกล้ามขึ้นเลยอ่ะ
เออ เออแต่ว่าเราอุ้มเหมือนไม่หนักอ่ะจังหวะแบบ
เออ
Yeah
งัดขึ้นแบบ
ซื้อเพื่อนอยู่ค่ะ
อ๋
เพื่อนอยากให้อุ้มก็จะอุ้มถ้าน้องให้
อ
เออ
อุ้มอีกชั่วโมงก็ไหว
เออ
เจอครั้งหน้าต้องอุ้มพายุกับสายฟ้าด้วย3คน
ตี
งั้นพี่อุ้มใส่ผ้าพายุนะ
ได้
ตีสนิทอยู่นานไหมคะน้องจะยอมไหมอุ้ม
ก็ไม่นานนะ
เออ ใช้วิธีอะไรใช้วิธีอะไร
พาเล่นอย่างเดียวค่ะพาเล่นอย่างเดียวค่ะใช่ใช่
อืม คือหลายคนก็แซวว่าแบบไม่รู้ใครตกใครเหมือนเจ๊เกลก็
หนูตก
ตกพี่ย่าเหมือนกัน
ใช่หนูพูดทุกวันว่าแบบคิดถึงน้องแล้วอยากกลับไปเล่น
เออ
แปลว่าพี่ยาโดนตก
ตกค่ะ
จังหวะที่น้องเรียกว่าพี่ย่าเป็นไงฮะ
โอ้โหละลาย
เออ
เป็นกองอยู่ที่พื้นไปเลย ย่าแล้วพูดชัดด้วยนะ
เออ
แล้วไม่มีใครต้องบอกนะว่าชื่ออะไรน้องจำได้
โอ้
อ๋อ
อันนี้ขิง
ยขิงขิง อยากได้แบบนี้ไหม
อยากได้อยากได้
อา
อาจจะบอกน้องนนท์ค่ะ
พี่แบร์เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่แบร์
ฮะ
เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับจริงๆแล้วเด็กๆเขาเรียกว่าย่ามีเซนส์กับเด็กๆ
moment พี่ยา
เอ
เยอะมากๆอะไรเงี้ยเหมือนเวลาถ่ายละครเขาก็เล่าให้ฟังว่าเวลาที่มีฉากเข้ากับเด็กอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบต้องโดนเรียกไปหน้าเซตตลอดเพื่อให้แบบว่าไปควบคุมความประพฤติของเด็กๆอะไร
อา
อ่า
เงี้ยแล้วเด็กๆก็จะฟังพี่ย่าเวลาพี่ย่าพูดนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
เขาเป็นหัวหน้าแก๊ง
พี่ยาเป็นหัวหน้าแก๊งเหรอ
ใช่เป็นหัวหน้าแก๊ง
ใช่
หัวหน้าแก๊งเด็ก เด็กมีแววหลายคนชมว่าเลี้ยงเด็กเก่ง
ใช่
อืม
ยอมรับเลย
ใช่ยอมรับ
ใช่
อืม
อือหือ
เออ
อืม
เพราะว่าเขาคงคิดว่าหนูเป็นหนึ่งในพวกมั้ง นี่ก็เล่นกับเก่งเด็ก
เล่น
เล่นกับเด็กเก่งพูดเถอะ
เล่นกับเด็กเล่นกับเก่งเด็ก
เออ
Oops
ถ้าสมมติมีได้แบบอยากได้แบบน้องเกลไหมคะหรือว่าไง
โอ้ย of course
เออ
เออ
น่ารักมากน่ารักแบบเป็นเด็กที่น่ารักที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาด้วยเลย
พี่ณเดชน์ว่าไงคะ
ฮะ
ได้ว่าไง
ที่เขาอยากได้บัตรแอบิเกล
จริงๆย่าเขาแอบส่องน้องเกลมาตั้งแต่นานแล้วครับผมว่าอยากเจออยากเจออะไรเงี้ยแล้วก็ได้เจอจริงๆแล้วก็
อืม
มีหลายคนอิจฉา
ดีใจ
เขามาอวดว่าไงมั้งเขามาขิงเราว่าไงมั้ง
มาก
ก็แบบมาส่งรูปมาให้ดูอะไรเงี้ยครับ happy
happy อาจจะมีโอกาสได้เจอน้องอีกไหมคะ
ไม่รู้อะ ขอเป็นพี่เลี้ยงก็ได้หนึ่งวัน
เออ อยากมีเร็วๆเลยไหมอยากมีเป็นของตัวเองเร็วๆเลยไหม
ไปถือกระเป๋าให้ ไม่ไม่ไม่เล่นกับของคนอื่นได้ค่ะ
<laughs> ยังไม่รีบ
เล่นกับลูกกับเล่นกับลูกของคนอื่นก่อนได้ค่ะ <laughs> ยังไม่รีบยังไม่รีบ
อัปเดตหน่อยได้เลิกยังถามคำถามเดียวเลย
ตอบไปแล้ว
เผื่อมีอัปเดต
จริงๆก็ที่บอกไปก็น่าจะเลื่อนไปเป็นช่วงประมาณปี 6 68เนาะปีหน้าอะไรเงี้ยเออคือมันก็ด้วยงานด้วยอะไรด้วยแล้วก็เราอยากที่จะแบบ
ปีหน้า
แบบทุกอย่างให้มัน perfect จริงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่เรื่อง อะไรที่ภาพเราที่เราวาดฝันเอาไว้อะไรเงี้ยครับผม
มีอะไรคืบจากวันนั้นหรือยัง
ฮะ
มีอะไรคืบหน้าจากวันนั้นหรือยัง
จริงๆก็คุยกันอยู่เรื่อยๆครับคุยกันอยู่เรื่อย
แต่ก็ยังไม่ได้เคาะวันใดๆสถานที่ใดๆ
ๆยังยัง
ถามถึงละครพี่ย่านิดนึงจะลงแล้ว <laughs> ขอเข้าละครหน่อย
ค่ะ ปิดกล้องตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้
กับพี่มา อืม
on air ซึ่งย่าเองก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ามีนานี้จะได้ดูกันแล้ว จนกว่าจะได้รักกันค่ะ ก็เป็น comedy แบบ comedy romance
อืม
ก็ เชื่อว่าคนดูแล้วน่าจะแบบเกิดรอยยิ้มได้
เขาเสียงข่าวลือว่า
ฮา
love scene ดุมาก
ก็ ในช่วงเวลานั้นน่ะ
อะไรผมรู้หมดเขาเล่าให้ฟังหมดรู้
ใช่อ่านบทกับณเดชน์แล้วก็แบบ
ครับเขาก็บอกอยู่
ก็บอกว่าแบบเออเพราะว่า เพื่อนแล้วแบบโตแล้วแบบ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเราจะเต็มที่อะไร
เออ
ซึ่ง ในช่วงเวลานั้นคือตอนที่คิมกับพี่แบร์ก็ถ่ายด้วยกัน แล้วเราก็ขิงกันไปขิงกันมา
ใช่
อืม
ไปดูแล้วของทางของพี่นกน่าจะ
ทางนี้ได้
น่าจะ
หนัก
อ่ะ
แต่ว่าเขาบอกเป็นแบบ
มันคือชีวิตจริงค่ะหมายความว่าแบบคนที่เขาเป็นคู่กันไปแล้วแต่งงาน
อ้าว
อุ้ย spoil เฉยๆเลย
spoil แล้ว
<laughs>
เอ่ม ค่ะมันคือแบบชีวิตจริงมากๆชีวิตจริงมากๆก็แบบมีความแบบครอบครัวเบาๆ
อืม
ก็เลยอาจจะแบบมีหลายขั้นตอนในการ love scene ค่ะ
อืม
อยู่ก็บอกอยู่ชอบเรื่องนี้นี่
ใช่แบบ
มัน real มาก
บทดีค่ะบทดีค่ะนักแสดงแบบ cast ลงตัวมากๆก็ฝากด้วยค่ะจนกว่าจะได้รักกัน
พี่แบร์ดูไหวไหมคะคิดว่าดูไหวไหม
ฮะ ต้องดูครับ
เพราะว่า
แล้วก็ต้องดูผลงาน ของแฟนตัวเอง
ขอไม่ดูด้วยกันเนาะ
ฮะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ขอไม่ดูด้วยกันนะ
ทำไมอ่ะ
อ่า
เขินเหรอ
เขินเขิน
อืม คิดไหมว่ามันจะขนาดไหนอะไรเงี้ย
อืม จริงๆอะพอเห็นภาพอยู่ครับ
อืม
พอเห็นภาพอยู่แต่ว่าคือประเด็นหลักมันคงไม่ได้แบบอะไรที่มันรุนแรงหรือมันจะแบบไม่เหมาะสมอะผมว่ามันเป็นไปตามstory มันเป็นไปตามเรื่องอะไรเงี้ยครับผมว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งอะผมว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องนี้มันเป็นสุดท้ายมันจะ turn ไปเป็น comedy แล้วมัน turn ไปเป็น รักโรแมนติก
อืม
อุ๊ยพูดไปหมดเลย
เฮ้ย
เขาอ่านบทเขาอ่าน
เหมือนเล่นเอง <laughs> เป็นคู่ซ้อม
เปล่า
ก็คือเหมือนตามบทแหละเนาะไม่มีมากกว่าที่พี่แบร์รู้ละถูกไหม
ใช่
อ่า
อ่ะ
มีเติมหน้าเซตไหมมีเติมหน้า
มีมากกว่าไหมมีมากกว่านี้อีกไหม
มันจะมีมากเกินกว่าบทอีก
เซตไหมมีพี่นกเติมหน้าพี่อาร์ตเติมหน้าเซตไหม
ไม่ค่ะแต่ว่าแค่เหมือนแบบสถานที่มันไม่อำนวยในการขยับแค่นั้นเองค่ะก็แบบมีปรับนิดๆหน่อยๆแต่ไม่มาก
อ่า อ่าอ่ะ
ไปดูกันนะคะ
แต่พี่แบร์ดูได้เนาะ
ดูได้สิครับ
มีข่มอะไรพี่หมากไว้ไหมคะ
ผมเหรอ ไม่คมข่มทำไมอะ
<laughs>
สนุกดีครับเวลา
เบาๆเบา
อ่า
ก็มีโอกาสได้ไปกองพี่อาร์ตเหมือนกันครับแล้วก็ดีครับดีน่ารักเล่นเล่นกันน่ารักมากน่ารักมาก
ไปดูสถานการณ์หรือไปทำอะไรคะ
ไปเล่น
ไปเล่น ไปเล่นเฉยๆครับ
เอออ่ะแล้วของพี่แบร์ใจขังเจ้าก็นุ่มน้อยห่มน้อยเยอะเหมือนกันนะ
ไม่ค่อยครับในขังเจ้าก็ตอนนี้ก็
ไม่ค่อยใส่เสื้อ
ไม่ค่อยได้ถอดเท่าไหร่ ก็ดีครับถ่ายกันก็ ประมาณ 70% แล้วใกล้แล้วใกล้ปิดแล้วแล้วก็
อ่า
เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับน้องพายนะครับก็ดีใจเหมือนกันได้ทำงานกับน้องแล้วก็ เรื่องก็เป็นค่อนข้างแฟนตาซีครับมีเวทมนต์มีอาคมอาถรรพ์อะไรเงี้ยครับก็ถ้าใครชอบก็เดี๋ยวรอดูสนุกเหมือนกัน
ยังมีให้ติดตามมีคู่จะมีอะไรคู่กันอีกไหมคะจะได้เห็นผลงานคู่กันไหม
ตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยังค่ะ
ตอนนี้มี ลิขิตรัก
อ๋อ rerun
ลีลาลีลาลีลา
มีลิขิตรัก rerun
ใครจะคิดถึงงานคู่
ฝากด้วยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อายินเสิร์ตค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Oh my god.